ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในวันนี้นะคะ วันนี้เรามาเจาะลึกๆนะคะว่าเหตุผลกลใดนะคะที่คนเก่งไม่ประสบความสำเร็จเผื่อไว้นะคะว่าตัวท่านเองสงสัยในตัวเองว่าอ้าวฉันก็ perfect นะฉันก็เก่งนะแต่ทำไมตัวฉันติดขัดอะไรเดี๋ยววันนี้มีงานวิจัยและมีงานหนังสือดีๆมาเล่าให้ฟังนะคะก่อนได้ไปถึงตรงนั้นนะคะวันนี้เรารับพลังเกี่ยวกับนะคะคำพูดนะคะเขาเรียกว่าคำโปรแกรมจิตอีกสักหัวข้อหนึ่งนะคะที่เอาไปชาร์จพลังเราในนะคะในทุกๆเช้านะเอ่อฉันนะคะขอบคุณสำหรับนะเรื่องนี้สำคัญมากนะสำหรับเช้าวันนี้นะคะที่เป็นโอกาสดีๆและนะคะที่เป็นเลิศของชีวิตนะอีกหนึ่งอีกหนึ่งพารากราฟนะคะสำหรับใครที่ต้องการมีคำโปรแกรมจิตในตอนเช้าเช้านะเออนะคะวันก่อนมันโทจี้ก็ให้นะคะฉันพร้อมนะคะสำหรับการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณคือเอาทั้งกระบวนการเลยนะคะกระบวนการของชีวิตเอาไปใช้นะคะเพื่อที่ตัวเองพร้อมนะคะในการรับโอกาสของเช้าวันใหม่ของตัวเองโอเคไหมอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเลิกตกหลุมพรางของการที่นะคะเป็นคนเก่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จคนที่เขียนหนังสือบทความเรื่องนี้ได้ดีมากๆเป็นการสรุปประเด็นนะคะจากหนังสือเรื่อง Talent is never enough นะคะก็คือ Talent is never enough นะคะก็คือในเรื่องราวความเก่งกาจนะคะความสามารถมันไม่เพียงพอหนังสือเขาว่าอย่างนี้นะคะคนแต่งโดยนะคะมิสเตอร์จอห์นซีแม็กเวลเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้มันเป็นเรื่องราวนะคะเอ่อเอ่อเกี่ยวกับความเชื่อล้วนๆนะคะเพราะผู้แต่งเขาเชื่อว่าพรสวรรค์นะคะและสติปัญญาเพียงอย่างเดียวนั้นมันไม่เพียงพอที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้แต่มันจะต้องมีอีกนะคะสิบสามปัจจัยซึ่งนะคะมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจโดยหลักๆก็คือคนเก่งนะคะมีในเรื่องราวของความเชื่อมั่นในเชิงอัตตาแต่ไม่ได้เชื่อมั่นในเชิงอนัตตาหรือไม่เชื่อมั่นในเชิงปัญญาแล้วถามว่าเอาคนเก่งไม่มีปัญญาหรือไม่ใช่นะคะความฉลาดนะคะความฉลาดที่มาจากในเรื่องราวทักษะหรือการนะคะเขาเรียกว่าการทำงานด้วยสมองซีกซ้ายที่เป็นซีกของความจำแม่นเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวของการใช้ข้อมูลของอดีตนึกออกไหมคะเพื่ออะไรที่เราใช้สมองซีกซ้ายทำงานนะแล้วก็เรื่องของสมองซีกซ้ายมันจะเป็นเรื่องราวของจำอดีตไปทั้งหมดเลยส่วนสมองซีกขวามันเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์จำไหมคะมันเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์สร้างสิ่งใหม่ๆดังนั้นเนี่ยซีกขวามันจะจึงเป็นซีก เป็นการทำงานของซีกนะคะพลังงานเอาจินตนาการไปสู่อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะมันก็เป็นความคิดเรื่องสร้างสรรค์เป็นจินตนาการและมันเป็นภาพนะคะเมื่อไหร่สามารถที่จะทำให้ สมองซีกขวาทำงานเห็นภาพในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการได้แล้วถ้าเกิดว่าภาพนั้นมันชัดเจนมากเพียงพอจนกระทั่งนะคะมีภาพเกิดขึ้นในหัวซ้ำแล้วซ้ำอีกบ่อยๆนั่นเป็นการตอกนะคะตอกย้ำในความต้องการที่เกิดขึ้นเพราะจิตใต้สำนึกอ่านที่ความคิดจากการเห็นภาพซ้ำๆและความรู้สึกที่ตอกย้ำประทับประทาบจิตนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่นะคะคนเก่งอาจจะนะคะเขาเรียกว่าติดกับดักในการหลงกลนะคะแห่งจิตของตนเองดังนั้นเนี่ยสภาวะของการที่แยกโซนคนเก่งที่ติดอัตตาบอกเลยว่าติดกับดักนะคะตัวเองอย่างจังงังดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่สลายอัตตาออกเข้ามาสู่ฟากโซนปัญญานะมาสู่ฟากโซนปัญญาจะได้นะคะมีโอกาสอะไรต่างๆที่กว้างใหญ่มากมายกว่าในสิ่งที่อัตตาทำงานนะคะอัตตาทำงานนี่เป็นเรื่องราวของความความเขาเรียกว่า ความ เป็นเป็นศิลป์และศาสตร์ในการใช้ชีวิตนะคะถ้าเป็นเธอที่จะเอาหยิบยกในเรื่องราวของ หนังสือนะคะ Talent is Never Enough ของ มิสเตอร์ John C. Maxwell มาอ่านกับพวกเราเนี่ยนะคะมันก็จะเข้าล็อกในที่ Mentology อธิบายไปนะอันดับแรกนะคะก็มีความเชื่อและศรัทธาในศักยภาพของตัวเองนะคะมันเป็น belief อะคนที่ประสบความสำเร็จต้องมีความเชื่อมั่นว่าตนเองมีความสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้แน่นอนและนะคะไม่มีใครทำอะไรไม่ได้เลยถ้าคุณไม่ปฏิเสธตัวเองนะคะนี่เป็นเรื่องราวสำคัญมากเราทุกคนไม่ได้เป็นอะไรมาตั้งแต่เกิดค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ปฏิเสธที่จะลงมือทำและหาประสบการณ์อะไรบางอย่างคุณจะทำได้ทุกๆอย่างที่คุณอยากทำอันนี้มันทอที่ confirm นะคะเพราะเป็นบุคคลที่ไม่เคยปฏิเสธเรื่องนะคะการทดลองทำอะไรใหม่ๆเลยแม้กระทั่งวันนี้นะคะเออวันนี้แม้จะเป็นเรื่องเก่าก็นะคะไม่ได้ทำนะก็ไม่ปฏิเสธตัวเองที่จะไปขึ้นเล่นสไลเดอร์ <laughs> วันนี้นะขอบคุณกันที่ตัวเองยอมขึ้นเล่นสไลเดอร์พอขึ้นเล่นด้วยความที่นานแล้วไม่เล่นสไลเดอร์วันนี้ก็มีความเออตื่นเต้นใจมันเร้าใจนะมันตื่นเต้นมากมันก็แบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของเราเปิดโอกาสให้เราหรือเปล่านะคะอันส่วนอีกอันหนึ่งนะคะสำหรับคุณจอห์นซีแม็กเวลล์นะคะได้เขียนว่าการมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าหรือ passion นะคะอันนี้คือความสำคัญมากถ้าคนเก่งนะคะนำพลังแห่งความมุ่งมั่นเนี่ยนะเอาไปใช้นะคะในสิ่งที่ต้องการทำให้เกิด ในสิ่งที่ปรารถนาให้เกิดความสำเร็จได้นั้นน่ะมันจะต้องมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำนั้นน่ะมันถูกต้องนะคะและแม้ว่าจะเจออุปสรรคความกั้นแค่ไหนก็ตามเราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนะคะนั่นก็คือมี passion นะคะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการที่จะขับเคลื่อนและไม่เบื่อไปกลางคันนะส่วนอันต่อไปนี่คือสำคัญนะที่บางทีคนเก่งอ่ะจะพลาดนะคะก็คือว่าการใช้จินตนาการและความคิดเริ่มสร้างสรรค์อันนี้เนี่ยสำคัญนะคะเป็นเรื่องเราที่ใช้สมองซีกขวาอย่างที่ mentor จีจี้พูดเพราะบางครั้งความเก่งของเราเนี่ยใช้สมองซีกซ้ายนะคะใช้สมองซีกซ้ายในการจำเนี่ยเป็นเลิศแต่ว่าข้อมูลของสมองซีกขวาไอ้ซีกซ้ายเนี่ยมันเป็นข้อมูลของอดีตหมดเลยนะคะอันนี้คือเราเนี่ยใช้ชีวิตในการที่จะประสบความสำเร็จเราใช้ชุดข้อมูลที่เป็นอดีตนะคะมาสร้างความสำเร็จมันจะยากดังนั้นคนเก่งจึงตกหลุมพรางในตัวนี้นะคะคือเป็นทอจี้บอกตัวเองด้วยดังนั้นเนี่ยช่วงระหว่างของการที่เข้าสู่โลกพลังงานเป็นทอจี้ก็กลับนะคะในเรื่องของการแก้ไขที่จะฝึกตัวเองอยู่ในซีกของการใช้สมองซีกขวามากขึ้นนะคะเพราะว่าซีกขวาเนี่ยเราละเลยและไม่ได้ใช้มานานดังนั้นอยู่ในกระบวนการที่จะต้องฝึกและกระบวนการที่ต้องฝึกที่สำคัญในการใช้สมองซีกขวาคือสมาธิค่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนี่คือพื้นฐานของอาหารชีวิตเราโดยตรงนั่นคือสมาธิที่จะทำให้เราเกิดการตามรู้ตามทันเรื่องสมองของเราตัดวงจรที่ไม่จำเป็นในสมองออกไปนะคะแล้วก็ใส่ในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการนั่นก็คือ สมาธิจะช่วยเรามากนะคะโดยเฉพาะสมาธิ ที่เราสามารถอยู่ในความนะคะสงบของเราได้เนี่ยมันจะอยู่ในคลื่นนะคะพลังงานที่เขาเรียกว่าคลื่นพลังงานอัลฟานะคะของวิทยาศาสตร์ที่ตอนนี้เนี่ยนะเด็กรุ่นใหม่นะคะคนรุ่นใหม่เลยนะคะเขาก็ใช้เสียงสมาธิทำตามของดรโจดิเพนซ่าเยอะมากและนี่คือเป็นงานนะคะการทำสมาธิระดับโลกนะคะที่ เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่คนในยุคพลังงานใหม่เขานะคะตื่นตัวในการที่จะใช้ร่างกาย body ทุกส่วนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดด้วยการที่ไม่มองข้ามสมาธิให้กับตัวเองโอเคไหมทีนี้ นี่เข้ามาถึงขั้นในการนั่งสมาธิพอดีนะนั่นก็ข้ามไปเลยแล้วกันและมีในเรื่องราวนะคะคนเก่งบางทีไม่มีการวางแผนล่วงหน้านะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่วางแผนล่วงหน้าหรือไม่ซักซ้อมนะคะไม่ซักซ้อมก่อนนะคะไม่ซักซ้อมในเรื่องราวของการที่จะเข้าไปประชุมอะไรต่างๆไม่มีการวางแผนไม่มีการวางรถแมพนะคะไม่มีการ วางจิ๊กซอว์หรือจินตนาการล่วงหน้าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในเรื่องของการเตรียมตัวนั่นก็เป็นเรื่องของความประมาทเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะ ความสำเร็จมันเกิดขึ้นสองชั้นเสมอนะคะมันก็เกี่ยวพันในเรื่องของชั้นจินตนาการแล้วถึงจะไปสู่กระบวนการลงมือทำนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขาดในเรื่องการฝึกฝนอันนี้คือคนเก่งเนี่ยมีในเรื่องว่าฉันอีโก้เยอะไงอีโก้เยอะจึงมีความมั่นใจนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ขาดทักษะในการฝึกฝนเมื่อเข้าสู่นะคะในการที่จะต้องไปแข่งขันกับผู้อื่นนะคะเเขาเรียกว่าอ่อนซ้อมอ่ะนะคะเมื่ออ่อนซ้อมเนี่ยนะคะอ่อนซ้อมแล้วนะคะไปเจอในเรื่องราวสิ่งใหม่ๆเข้านอกเอ่อนอกจากไม่ได้ซ้อมแล้วไปเจอสิ่งใหม่อีกนะคะปีแป๊กได้นะคะในเรื่องราวของการที่จะไปทำงาน ในเรื่องของการที่นะคะจะแข่งขันอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่านะคะถ้าเกิดว่าทำงานส่วนตัวอันนั้นก็จะต้องฝึกฝนนะคะเพื่อตัวเองมีในเรื่องราวของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือและระบบให้ดีนะคะธุรกิจอะไรก็ตามตอนนี้ไม่มีระบบเมนทอยซี่บอกว่าอันตรายมากนะคะอีกอันหนึ่งนะคะที่คนเก่งนะคะอาจจะพลาดได้ก็คือมีความมานะภาคเพียรน้อย ก็เก่งแล้วเนี่ยนะคะมันเหมือนกระต่ายกระเต่าอะนึกออกไหมคะกระต่ายก็คือฉันน่ะมั่นใจว่าฉันไงก็วิ่งไวนะคะฉันก็พักใต้ต้นไม้ก็ปล่อยให้เต่าเดินไปเผลอไปเผลอมาตัวเองหลับนะคะเต่าค่อยๆเดินไปก็ถึงเส้นชัยอันนี้คือนะคะอันนี้คือเขาเรียกว่านิทานก็ยังสอนใจเราได้ดังนั้นนะคะการมานะภาคเพียรก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะและความไม่ประมาทเนาะอันอีกอีกสำคัญนะคะอีกสำคัญมากๆคือจิตใจต้องเข้มแข็งกล้าหาญด้วยนะคะก็เอ่อเก่งแล้วนะคะแต่ขาดความกล้าหาญนี่คือแป๊กเลยนะคะถ้าไม่คุณเอ่อมีความเก่งกล้าสามารถอยู่ในตัวแต่ไม่มีความกลัวมีความขี้ขลาดไม่กล้านะคะที่จะไปผจญกับเรื่องราวใหม่ๆเราก็พลาดโอกาสเช่นเดียวกันนะอีกอีกสิ่งหนึ่งนะคะเรื่องราวของความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมันเกิดขึ้นตลอดเวลาโดยเฉพาะในยุคพลังงานใหม่ยุคในเรื่องราวเทคโนโลยีมันเบิกบานเนี่ยนะคะเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการที่จะเป็นเอ่อเอามาเอ่อเขาเรียกว่าเอามาสลับสับเปลี่ยนจากโลกยุคเก่ามีเยอะมากแม้กระทั่งหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารเราก็เห็นแล้วหุ่นยนต์ในการที่ทำความสะอาดเราก็เห็นแล้วโดยเฉพาะนะใครที่ไปสนามบินบ่อยๆเนี่ยนะคะสุวรรณภูมิเนี่ยนะคะจะมีไอตัวหุ่นยนต์ทำความสะอาดอะนะคะแล้วนะคะเป็น body เอ่อ body sensor เขาก็จะวิ่งทำความสะอาดนะคะอันนั้นเป็นเรื่องราวของการที่ใช้เทคโนโลยีมาทดแทนนะคะชดเชยทดแทนแรงงานมนุษย์นะคะเริ่มเข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะและที่สำคัญมีลักษณะนิสัยที่ดีเอออันนี้นี่นี่สำคัญมากๆนะคะการที่นะคะเป็นคนเก่งแต่นิสัยไม่ดีอันนี้ก็จะเป็นขาดคุณสมบัติในการที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ไปอย่างยิ่งยวดมากๆนะคะอันนี้เป็นเรื่องความสำคัญสำคัญทีเดียวอย่ามองข้ามนะคะ แล้วก็นะคะนอกจากจะมีลักษณะนะคะนิสัยที่ดีแล้วเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างก็สำคัญมากนะคะเราจะต้องรู้จักอกเขาอกเรานะคะในเรื่องเราของความรู้สึกว่าถ้าเราปรารถนาให้คนอื่นปฏิบัติกับเรายังไงเราจะต้องปฏิบัติกับเขาก่อนในสิ่งที่เราต้องการนะคะก็เป็นเป็นเรื่องราวของรายละเอียดนะคะที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นะคะทั้งเก่งด้วยประสบความสำเร็จได้เดี๋ยวนี้มันก็ทำได้เดี๋ยวข้อสุดท้ายจะมีเฮนะคะอ่ะอีกอันหนึ่งนะคะมีเรื่องความรับผิดชอบนะคะหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า responsibility นะคะดังนั้นความรับผิดชอบที่นะคะสามารถจบงานได้แล้วก็นะคะมีการแก้ไขอะไรต่างๆในทุกกระบวนการได้ครบเบ็ดเสร็จในตัวเรานั่นคือเป็นสิ่งที่ต้องมีเป็นคุณสมบัติของคนสำเร็จส่วนคนเก่งถ้ามีในข้อนี้คุณก็ทั้งเก่งได้ประสบความสำเร็จได้ส่วนข้อสุดท้ายสำคัญมากๆนะคะสำคัญมากๆก็มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือที่เรียกว่าทีมเวิร์กนะคะการทำงานในองค์กรที่คุณต้องการใช้ต้องการให้มีนะคะเม็ดเงินจำนวนมากมายมหาศาลเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยถ้าเป็นกลไกอุตสาหกรรมอะไรต่างๆก็ทำทำด้วยตัวตัวคุณเองไม่ได้ นะคะแม้กระทั่งน้องลิซ่าแบ็คพิงค์ตอนนี้ซื้อบ้านที่เกาหลีก็หลักพันล้านนะคะมูลค่าทรัพย์สินไม่รู้นะคะน่าจะเหยียบแสนล้านละหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำนั่นก็เป็นเรื่องราวของการที่ทุ่มเททุ่มเทในการฝึกซ้อมของตัวเองนะคะแต่ก็ต้องทำงานหรืออยู่ในวงแบ็คพิงค์เป็นทีมเวิร์กนะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะประสบความสำเร็จว่าทีมเวิร์กล้วนเป็นล้วนเป็นเรื่องราวที่สำคัญและสิ่งที่นะคะจะมาถึงตรงจุดที่ได้หัวข้อตรงนี้มาบอกพวกเรานะคะที่เป็นประเด็นสำคัญมากๆที่คนเก่ง ที่คนที่คนเก่งติดกับดักนะคะมันกลายเป็นเรื่องนี้ค่ะเป็นกลายเป็นเรื่องราวของความเชื่อ เก่าๆที่ฝังอยู่ในตัวนะคะความเชื่อเก่าๆที่ฝังอยู่ในตัวมันก็กลายเป็นว่านะคะแม้จะเก่งมีความนะคะรอบด้านนะคะมีทักษะรอบด้านขนาดไหนก็ตามแต่ไม่อาจที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะเพราะเป็นเอ่อเรื่องที่ติดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเมนทอร์จีจีหยิบมาอ่าเป็นเรื่องที่ติดเกี่ยวกับความทรงจำเก่าๆหรือข้อมูลเก่าๆที่เคยรับมานะคะดังนั้นถ้าเกิดการติดนะคะในเรื่องราวความเชื่อเก่าๆตกค้างไว้เนี่ยเราจะต้องจับวางความคิดนะคะนั้นลงก่อนแล้วก็บอกนั้นน่ะสิ่งที่นะคะเราได้เคยรับข้อมูลเก่ามาแล้วมันทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จจงบอกว่านั่นไม่ใช่ความคิดของฉันนะคะแล้วฉันต้องการประสบความสำเร็จณ ปัจณบัดนี้ปัจจุบันนี้ฉันขอใช้ความคิดใหม่ความเชื่อใหม่ว่าฉันทั้งเก่งและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะคือพาตัวเองเนี่ยนะคะลบข้อมูลเก่าที่นะมันไม่มีประโยชน์ออกไปเขาเรียกล้างพลังงานเก่าล้างพลังงานเก่าออกจากตัวเองให้หมดนะคะด้วยการที่หยุดนิ่งนะคะและพิจารณาว่ามีสิ่งไหนที่มันเป็นตะกันตะกอนทำให้ฉุดรั้งความสำเร็จที่จะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้เรานะคะชะงักงัน ก็ต้องวางพิจารณาว่าติดตรงนี้ก็ขออภัยตัวเองเสียและเอาข้อมูลนะคะของพลังลบนะคะล้างออกไปจากตัวเราให้กลไกของการที่จะเดินไปข้างหน้าไปสู่ความสำเร็จของเราเนี่ยไม่ติดขัดแค่นี้คนเก่งก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอ้าวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย